แบบนี้สู้ไม่ไหวแน่นอน
เดีย
คัด overact
เห็น slate ครับ
เหงื่อเต็มเลยเนี่ย
กำลังจะถึงไคลแม็กซ์แล้ว cut ทำไม
พี่ไม่เบื่อแนวนี้เหรอ นี่เราทำคลิปแบบนี้ไปกี่คลิปแล้วพี่ เราลองเปลี่ยนแนวดูไหม
คือไง คือไม่อยาก action แบบนี้แล้ว
ใช่
อยากเปลี่ยนได้ พี่ตามใจ เปลี่ยน ยกกล้อง
เดี๋ยวพี่สั่งคัดทำไมอ่ะ
มันถือ Gatling ได้ไงเนี่ย มันต้องเป็นลูกโม่ดิ
แดดมันร้อน ลูกโม่กว่าจะยิงตายโอ้แกตลิงเนี่ยสดสดไปแป๊บเดียว
หนังคาวบอยที่ไหนถือ Gatling มาดวลปืน
ร้อน
ตกลงไม่เอาใช่ไหมเนี่ย
มีแบบว่าโลแบบว่าล้มๆไหมแบบร่มไม้อะไรเงี้ย โอ้โหตากแดดดำหมดแล้ว
ล่ม เออ เดี๋ยวเปลี่ยนบทให้ ใช่แล้วเดีย เราเจอแล้ว หรือว่าจะเป็นกองสมบัติ
ใช่สิพี่ เราตามหามันทั้งชีวิต โอ้คาด
เขาทำไมอ่ะ
พี่ไม่เห็นเหรอฝุ่นเต็มหน้านักแสดงของเราพี่
มันล่าสมบัติเดียมันก็ต้องมีฝุ่นมันก็ต้องเลอะ
กี้ก็แดด มาเจอฝุ่นอีกมีแบบถ่ายชิวๆไหมพี่แบบไม่ต้องเจอแดด ไม่ต้อง action ไม่ต้องบอกว่าลุยป่าพี่
ซีรีส์เกาหลีไงพี่
โกมันยอง ยังชอบเลยพี่ น่ารักด้วย
โอ้ว้า 보고 싶어
당신만 사랑해요 ข้าเสือ
จะคัดทำไมอะ
ฮะ
จะคัดทำไมอะ
พี่พูดอะไร
จะคัดทำไมเล่า
โอ้พี่ไม่เห็นเหรอพระเอกหน้าโซมหมดแล้วนะพี่พี่ยังจำไม่ได้เหรอ สมัยทำ overact ใหม่ๆอะ เมื่อห้าปีที่แล้วอะ หน้าผมใสดูเด็กขนาดไหนอะ แล้วดูตอนนี้ดิ นะ ขนาดเด็กกองหน้าใสกว่าผมอีก
ตกลงที่เปลี่ยนเปลี่ยนบทมาเนี่ย เพราะว่าเซ็งหน้าหมอง
ใช่
ก็ไม่บอกจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนหลายๆโลเฮ้ยน้อง
ครับผม
เอาให้เขาดิ
เนี่ยเหรอพี่
เฮ้ย
นี่เลย
นีเวียเมน Extra White Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบ
เอาไปลองใช้ดู อ่ะเดี๋ยวไม่ใช่แบบนั้น เขาใช้แบบนี้
นีเวียเมน Extra White มีวิตซีลดรอยดำ กันแดดสูงสุด คืนหน้าขาวใสเหมือนวัยเด็ก
ถูกใจยัง กลับมาหน้าเด็กสมใจแล้วดิ บทไงต่อนะ
ใช้แล้วหน้าฟิตสตาร์ทติดง่าย
อ๋อ
คัด
กล้อง speed ครับผมสามสองหนึ่ง
คัดยัง
เป็นบทอ๋อ
มันเป็นบท
แหมตะโกนซะดังเลยตกใจหมดเลย
เดี๋ยวเปลี่ยนบทให้ โอ้ยไอ้นี่ก็กินอยู่นั่นแหละ ไปแต่งหน้านักแสดงตรงโน้นเฮ้ย โอ้ย เครียด
สลังเอโอ ไม่เกาหลีเลย
ละเดีย
เราเจอแล้ว ประชาธิปไตย
คัด